สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Car Parking Multiplayer 2 นั่นเองนะครับก็มาถึงในภาคที่ 2 แล้วนะครับสำหรับเกมแข่งรถยอดนิยมนะหลังจากที่ภาคแรกนะครับได้รับความนิยมอย่างสูงเลยนะครับมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 50 ล้านดาวน์โหลดนะครับในภาคที่ 2 นี้นะครับยังเป็นแค่ตัว test เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Car Parking 2 นั่นเองท่านผู้ชมครับภาพบรรยากาศในเกมก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับสำหรับในภาคนี้นะตัวนี้ยังเป็นแค่ตัวทดลองเล่นเท่านั้นเองท่านผู้ชมครับไม่ใช่เวอร์ชั่นเต็มแต่อย่างใดนะ โอเค เดี๋ยวลองขึ้นรถดูนะครับ ไปที่พลขับนะครับ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ หลายคนน่าจะรอกันอยู่นะครับสำหรับตัว Car Parking 2นะครับภาพกราฟิกถือว่าดูดีนะ อาจจะดูดีกว่าภาคแรกหรือเปล่านี้ต้องรอคนที่เล่นภาคแรกมา confirm นะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นในตัว Car Parking เลยนะครับเคยเห็นเพราะว่าเกมมันดังแต่ไม่เคยโหลดมาเล่นสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center เดี๋ยวลองไปทำการเล่นในส่วนของตัวโหมดดูนะ มันจะมีโหมดการแข่งขันต่างๆนี่ครับ เดี๋ยวรอไปเล่นสักเล็กน้อยนี่ครับตอนแข่งจริงจะเป็นจังใดกันบ้างอันนี้ผมลองย้ายตัว map ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็น map หนึ่งนะครับ map ใหญ่ๆแบบนี้นะ มันมีหลาย map ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวลองปรับตัว control ดิ เราชอบแบบนี้นะครับ น่าจะเล่นง่ายสุดละ เข้าดี เป็นเกมแบบparking นะแต่ว่าหลังๆรู้สึกว่า คนก็ชอบกันเยอะนะ เพราะว่ามันสามารถเล่น multiplayer กับเพื่อนได้อะไรแบบนี้นะครับ นี่มีดงมี drift ไม่ต้องถามนะว่าผม drift เป็นเปล่าบอกเลยว่าไม่นะครับ คือภาพดูดีนะหรือใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวภาพเกมนี้นะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูหลายๆตัว map นะอันนี้ก็จะเป็น map หนึ่งนะครับ พาไปชมเล็กๆน้อยๆกันก่อน ให้ ฉลับนิดนึง ระบบดีนะ โอ้โห my god ระบบดีนะมีการเข้าเกียร์ถอยหลัง มีเกี่ยวกับสัญญาณเตือนรอบรถหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับนะถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะครับอันนี้เราเป็น player อยู่ใน map แค่คนเดียวนะ ปุ่มนี้เราก็กดมั่วได้เลยสามารถดับรถได้ลงจากรถได้นะครับ ลงแล้วไปเอารถชาวบ้านมาขับได้ไหม ไม่น่าจะได้นะ น่าจะได้แต่รถตัวเอง แล้วก็มีเมนูนะครับ มีแท็กซี่ มีโดรนเดลิเวอรี่ มี cargo นะครับ เรียกแท็กซี่ได้ด้วยนะ ถือว่าแหลมอยู่นะครับ เนี่ยวิ่งแบบนี้คิดว่าเล่นพวกเกม Open World ที่เป็นเหมือน GTA หรืออะไรแบบนี้แอนิเมชันการเคลื่อนไหวตัวละครก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะ และมุมกล้องในเกมนะครับก็ แบบนี้ได้นะครับ บุคคลที่1นะครับ บุคคลที่3 อะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวลองเปลี่ยน map ดู อันนี้มาที่สนามออฟโรดนะครับ แบบนี้ก็มีให้เล่นนะ ใครแบบชอบออฟโรดนะครับ อยากเอารถไปขับนะ โอ้โห แต่ว่า แบบมันไม่ค่อย work หรือรถเราไม่ค่อยดี ทีนี้นะครับ เดี๋ยวพอไปเล่นในส่วนของตัวการแข่งขันสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทไปเลยนะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะ นี่ครับ แข่ง drag เป็นการ drift มารอครับ นี่ครับ แข่งทางตรงนะ ไปครับ ไปไปไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จะทำเวลาได้สักแค่ไหนครับ อันนี้ก็เป็นการแข่งทางตรงให้แบบ ดูเฉยๆนะ ไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เราสามารถเริ่มใหม่ได้นะ แล้วก็เข้ามาที่สนามนะครับ เพื่อทำการแข่งอีกรอบหนึ่ง แบบนี้ก็สามารถทำได้นะ มุมกล้องนะครับ ไปแล้วไปแล้ว มุมกล้องแบบเห็นไกลๆอ่ะ ตบเกียร์ครับ จริงๆต้องไม่แต่งรถหรือจูนรถนะครับ ถึงจะมาเล่นตัวนี้แล้วจะ work นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูพวกระบบภายในเกมกันบ้างนะครับ ตัวโหมดนะครับ การเล่นก็จะมีการเล่นตามสไตล์นะก็คือจะเป็นการเล่นปลดล็อกนะครับ การจอดรถในด่านต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ไปฝึกกันได้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นโหมดที่เราเข้าไปเล่นเมื่อกี้นะครับ ก็คือแข่งทางตรง แล้วก็ตัวซิงเกิลนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโหมดคนเดียวที่เราสามารถเลือกตัว map ต่างๆนะครับ แล้วก็ทำการเข้าไปขับรถเล่นนู่นนี่นั่นได้นะครับ แล้วก็ multiplayer นะ ตรงนี้นะครับก็จะมีห้องที่เราสามารถเล่นกับผู้เล่นอื่นได้นะ เราก็เลือกในส่วนของตัว map เลยนะครับ แล้วก็จำนวนออนไลน์นะครับของไทยอยู่ที่2คน <laughs> ใช่เหรอ แล้วประเทศอื่นนะมีไหม คือ ออนไลน์ตอนนี้คือเกมมันเป็นตัวเนี้ยเกมไม่ใช่เป็นตัวนี้ดิ เกมมันเป็น Early Access นะครับ คนที่เข้ามาเล่นได้อาจจะยังไม่เยอะนะครับนะ ประมาณนั้น โอเค แล้วก็ทีนี้นะครับมาดูระบบการปรับแต่งรถกันบ้างนะ ในส่วนของตัวรถก่อน นี่รถก็มีหลากหลายคันให้เราทำการปลดล็อกเพิ่มเติมด้วยนะครับ เนี่ยเก็บเงินนะเขาจะบอกนะแต่ละคันจะต่างกันที่ max speed เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จริงๆตัวรถพวกนี้มันแบ่งเป็น ประเภทต่างๆด้วยนะครับ พวกออฟโรดก็มีนะ ออฟโรดก็มีนะครับ แล้วก็เป็นรถประเภทรถบรรทุกใช่ไหม ไม่กดได้นะครับ น่าจะล็อกอยู่นะครับ อันนี้ประเภทรถ US นะครับ ยุโรป รถโซนเอเชียนะครับ ก็มีแบบนี้ นี่กระบะซิ่งก็มาครับพี่น้อง โอ้โห <laughs> ตอบโจทย์นะ ผู้เล่นคนไทยน่าจะชอบนะ ทีนี้นะครับตัว Car Setting มันทำอะไรได้บ้างเนี่ยครับ สามารถจูนในส่วนของตัว Engine นะครับ ปรับนู่นนี่นั่นซื้อนะครับ เพื่อทำการอัปเกรดใส่ของที่ดีกว่าก็สามารถทำได้นะ ในนี้เลยนะครับ นี่มีของมากมายให้เราทำนะ เนี่ย setup ติดของอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการปรับแต่ง คือเกมเนี้ยหลายคนน่าจะชอบนะครับ คนที่ชอบเล่นเกมไอ้ Car Parking ภาคหนึ่งอยู่แล้วนะครับ มีการจูนใส่โช้คนู่นนี่นั่นเนี่ยครับ การปรับแต่งอะไรแบบนี้ อันนี้ต้องแบบคนที่เล่นเป็นๆมาจูนมาแนะนำนะครับ ผม ไม่รู้เรื่องนะครับ แนะนำไปก็มั่วนะ เนี่ยมีการ test ด้วยนะ ที่จูนมาแล้ว test บนไอตัวลู่วิ่งตรงนี้แล้วมันจะ work หรือเปล่านะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผม นี่แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราสามารถทำการซื้ออพาร์ตเมนต์ได้ด้วยนะ เจ๋งว่ะ เป็นเกมขับรถที่ระบบโคตรเยอะเลยนะ แล้วก็ตัวละครเล่านะครับ สามารถทำการปรับแต่งพวกชุด แล้วก็เปลี่ยนตัวละครเป็นผู้ชายได้นะครับ ไอ้ คือจริงๆอ่ะพี่ทำเกม Open World เลยนะ เหมือนพวกเล่นแบบ เกมแข่งรถนักซิ่งเนี่ยเล่นกับเพื่อนได้แบบอย่างแจมเลย เนี่ยกระเป๋ามาเนี่ย ทีเนี้ยเราเป็นไอ้นี่แล้วนะครับ แก๊งเซอร์เนี่ยเราจะออกไปบุกนะกลางคืนนะไปขับรถมีทรงผมด้วยนะ โอ้โห เอาเรื่องนะ คือระบบเขาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราไม่มีเงินอะไรขนาดนั้นนะครับ น่าจะหมดแล้วมั้งระบบเบื้องต้นประมาณนี้นะครับนะ ส่วนอื่นๆนะครับ setting นะครับ ก็มีให้ปรับนะ อย่างเช่นที่ปรับในส่วนของตัว ปุ่มนะครับว่าจะเล่นแบบไหน มุมมองของคานู่นนี่นั่นนะครับ เสียงกราฟิกผมเปิดสุดแล้วนะครับ ที่เปิดได้นะ ที่มือถือผมเปิดได้นะครับ Effect Multiplayer นะครับ สามารถเปิดเกี่ยวกับ Voice Chat นู่นนี่นั่นโซเชียลต่างๆนะครับ ที่สามารถทำการเชื่อมต่อได้นะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเกมแข่งรถแบบนี้นะครับ ถ้าสิทธิ์ในการ test ยังไม่เต็มก็ไปลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ